กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2นะครับเรายังอยู่กับสมาชิกและผู้นำของบริษัท นิว เคซี ไลฟ์ ทั้ง2ท่านนะครับนั่นก็คือคุณเข็มทองและคุณเต็มสิริครับ ทางด้านอาจารย์เข็มทองครับเรามาคุยกันวางแนวทางหลังจากออกทีวีไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งสองเนี่ยเราวางแนวทางที่จะขยายตลาดยังไงบ้างครับกับ
ครับ
นิว เคซี ไลฟ์ ตรงนี้
ขยายตลาดเนี่ยการขยายตลาดเนี่ย ในระบบเครือข่ายเนี่ยขยายได้มากครับ
ครับผม
ขยายได้ง่าย
ได้ง่ายแล้วก็หลากหลายวิธี
ขยายได้ง่ายเพราะว่า ครับหลากหลายวิธีเพราะว่า
ครับผม
มีคนโทรมา แล้วก็ขอชื่อนามสกุล
ครับ
หมายเลขบัตรประชาชนนะครับก็ทำการสมัครได้แล้วเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งณเวลานี้นะครับท่านผู้ชมสมัครฟรีครับ
อ่า ครับผม
สมัครฟรีไม่เสียตังค์นะฮะสมัครไว้ก่อนนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็มาที่บริษัทเข้าร่วม ฟัง
ฟังแนวทางฟังวิสัยทัศน์อะไรต่างๆ
แนวทาง ใช่ครับใช่
ครับอย่างนี่ทุกวันพุธมีรายการทุกวันพุธตรงนี้ก็สามารถเข้ามาฟังได้เลย
ก็สามารถเข้ามาฟังแล้วก็
อืม
ร่วมออกรายการอัดรายการออกอากาศพร้อมกับเรา นะครับ
ครับครับทางด้านคุณเต็มสิริบ้างครับหลังจากออกรายการ วันนี้ไป เราจะมีในเรื่องของการแนวทางขยายงานขยายตลาดเพื่อประสบความสำเร็จกับ New KC Life ยังไงบ้างครับ
ค่ะพี่อยากจะแนะนำค่ะ ถ้าคนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ให้โทรมาถามได้ค่ะ
สอบถามได้เลยตามเบอร์ข้างล่าง
ค่ะสอบถามได้เลยค่ะค่ะตามเบอร์ข้างล่างนะเพราะจะมีจัดประชุมค่ะทุก
ครับผม
10 วัน7วันเนี่ยแหละค่ะ
10 วัน7วัน
ทุกวันพุธ
ค่ะ
ว่ากันนะ
จัดประชุมที่หมู่บ้าน
เรา
นะ
ครับ
ที่จังหวัดที่ว่า ผู้นำอยู่ค่ะ จังหวัดที่ผู้นำอยู่แล้วหรือไม่งั้นก็จะมาที่นี่ก็ได้ค่ะ
ครับผม อืม
ค่ะขอให้สอบถามแล้วเราจะขยายงานให้ค่ะ
ครับ
ขอเพียงเราทราบชื่อนามสกุลแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเองนะฮะ
ครับ ครับผมแค่นั้นเอง
เราบริการได้
ครับเป็นใคร
บริการได้ รู้ทั่วถึงเลย
ที่ ครับใครก็ได้ว่างั้นเลยครับโทรมาไม่รู้จักกันมาก่อนก็เราก็สามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้
ใครก็ได้ ครับ ใช่
ใช่ครับ
ท่านเห็นหน้าผมแต่ผมไม่เห็นหน้าท่านแต่ผมขอรู้จักเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเองใช่ไหมเดี๋ยวเราพบกัน
ครับผม แค่นั้นเองใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวเราพบกัน
ครับลองโทรมานะครับท่านผู้ชมครับลองโทรมาดู
เรามีผลประโยชน์ร่วมกัน ใช่
ว่าอาจารย์เข็มทองแล้วก็ทางด้านคุณเต็มสิริจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับ ครับ มาดูในเรื่องของจุดเด่นของ New KC Life บ้างนอกจากมีสื่อทีวีสินค้าดีมองว่าจุดเด่นของ New KC Life เนี่ย มองว่ามีอะไรอีกนอกเหนือจากนี้ครับทางด้านคุณเต็มสิริก่อนครับ
ค่ะ น่าจะมี ของ ตัวไอ้ทางเกษตรกรนะคะ
อ๋อสินค้าตัวใหม่
เกษตรสินค้า
อ๋อสิ
New K Nano ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะนำออกมา
ตัวใหม่ ค่ะ เคนาโนค่ะแล้วก็
ครับให้ทดลอง
จะเป็นยาฆ่าหญ้า
สาร
ค่ะ
กำจัดวัชพืช
ค่ะ
อินทรีย์ 100%
วัชพืชอินทรีย์ 100%ค่ะ
เป็นชีวภาพ
ครับผมครับผม
คือไม่มีพิษภัยต่อสุขภาพนะคะ
ครับ
ดีมากๆเลยค่ะเพราะลองใช้ดูแล้วมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ อ๋อมีกลิ่นหอมด้วยของยูคาลิปตัส
ค่ะกลิ่นหอมด้วยค่ะ ค่ะเหมือนยูคาลิปตัส
<laughs> ครับ ครับ
โอ้
ค่ะ
ที่ย่าตายนี่เพราะหลงความหอมใช่ไหมฮะ
หลงความหอม
ครับผม
หลงความหอมนี่ตายหมดเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> ไม่รู้นะ
ครับ
เขาชอบมากๆเลยค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะ
ครับ
ทางด้านอาจารย์เหรียญทองนะครับมองว่าจุดเด่นนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างครับ
โอ้โห
กับนิวเคซีไลท์เนี่ย
จุดเด่นของ นิว เคซีไลฟ์ เนี่ยฮะนอกจากผลิตภัณฑ์เสริม สุขภาพ
อ่าครับ
นะฮะแล้วก็ยังมีสินค้าทางด้านการเกษตรนะฮะไม่ว่ายาฆ่าหญ้าหรือว่า
อ่า ครับ
อาหารเสริมพืชทางใบ
อืมครับผม
นะครับ ตรงนี้
ซึ่งตัวนี้กำลังจะเอาออกมาให้ทดลอง
ใช่
ครับผม
โดยเฉพาะ ตัวยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับ
สาร
คิวสตาร์เนี่ย
กำจัด วัชพืชตัวนี้ครับผม
ใช่คิวสตาร์เนี่ย
ครับผม
มันเป็นยาฆ่าหญ้าประเภทอินทรีย์ชีวภาพ
อ่า
ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยต่อผู้ใช้แล้วสิ่งแวดล้อมนะฮะแต่หญ้าตายนะฮะมันจะบล็อกฆ่าทุกอย่างที่เป็นสีเขียวนะครับตรงนี้นะฮะ
ครับ อืม อืมครับ อ่า ครับครับตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เกษตรกรแน่
ตอบโจทย์เกษตรกรได้
ครับผม
100%
อืมครับ
ครับถ้าวิธีการใช้หรืออย่างไรเนี่ยถ้าท่านสงสัยอะไรโทรมาสอบถามได้
อ่าครับครับ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างอีกตัวนึงก็คือด้านอาหารเสริมพืช
อืมครับผม
ทางใบ
อ่า
โอ้โหตัวนี้สุดยอด
ครับนิวเคนาโนครับ
นะฮะ ใช่ครับตัวนี้สุดยอดคำว่านาโนเนี่ยตอนนี้กำลังดังพุ่งกระแสดังมาก
ครับ อืม
ในภาคเกษตรกรรมใช่ไหมฮะ
ใน อืมครับผมยิ่งได้ตัวนี้มายิ่งช่วยทำให้เราขยายงานได้ง่ายขึ้นว่างั้นนะครับ
ใช่ แล้วก็ใช้ได้ง่ายมาก
อืมครับผมครับ
ครับ แล้วให้ผลประโยชน์สูงนะฮะทางด้านผลผลิตอะไรพวกนี้นะฮะ
อืมครับ อืม
ด้านผลผลิตเนี่ยก็จะสูงแล้วลดต้นทุนนะ
อ่า ครับผมครับเรามาดูในเรื่องของทฤษฎีการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในระดับรากหญ้าตรงนี้ อาจารย์มองว่าจะสามารถทำให้เขาประสบความสำเร็จมีรายได้รวยทะลุรากหญ้าอย่างโครงการที่เขาว่าได้จริงหรือเปล่าครับ
โอ้โห ก็คือที่บริษัทนี้เราวางระบบรายได้เป็น step อยู่แล้วนะฮะเป็น step อยู่แล้วไม่ว่าจะกี่ชั้นลึกนะฮะ
อืม อ่าครับผม อืมครับผม
เราวางมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม
เหมือนกับบังคับให้ท่านมีรายได้อยู่แล้วไม่ว่าจะถ้าจะแนะนำใคร
อืมครับ อ่า
คนที่ไหน คนชั้นที่เท่าไหร่ซื้อ
อืมครับผม
คนที่10ท่านที่10ซื้อท่านก็ยังมีรายได้อยู่นะฮะ
ครับ อืมแล้วง่ายๆเองสองตำแหน่งเองที่นี่
ใช่ครับซ้ายขวา
ครับผม อืม
นะฮะ
อืมครับ
แล้วผมทราบข่าวว่าบริษัทเรายังมีอะไรเป็นเซอร์ไฟ
อ่าครับ
127
อ่าครับฟาแท็ก 127 สามารถทำง่ายแล้วก็สามารถ
ใช่ไหมฮะ ฟาแตก 127 ครับ
ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ใช่
ครับ
แค่ใช้ระยะเวลาแค่3เดือน
อ่า
3 เดือนได้100,000 บาทนี่นะ
อืมครับ
เหมือนที่ผมออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า
อ่าครับผม
100,000 บาทผมไม่เอาหรอก
อ่าครับ
ใช่ไหม
ครับเอาไปล้านอ่าครับผมเอาไปล้านเลยแค่แสนเดียวครับผม
ผมจะเอาล้านหนึ่ง ผมจะเอาล้านหนึ่ง เพราะว่าไอ้ความมั่นใจของผมเนี่ยทำไมผมต้องการล้านนึงใช่ไหมครับ
นี่ ครับ
เมื่อก่อนนี้
ครับ
นะฮะ คุณพี่
ค่ะ
จริงไหมครับ
เรียกว่า
เมื่อก่อนนี้เราทำการในระบบเครือข่ายนี้เราไม่ได้มีสื่อทีวีเราไม่ได้มีอาวุธอยู่ในมือเลย
ก่อนหน้านี้
ก่อน
ใช่
ยังทำได้เลยใช่
หน้านี้
ยังทำได้
ไหมฮะ ยังไม่มีอาวุธแต่ตอนนี้โอ้โหอาวุธครบมือ
อาวุธครบมือ
เรียกว่าครบเครื่องขนาดนี้แค่ล้านหนึ่งเอง
ใช่ เนี่ย อย่างคุณพี่เต็มสิริเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
อันเนี้ยระดับเครือข่ายระดับมือโปรมาแล้วทำได้ยิ้ม
ผ่านมาแล้วว่างั้นเลยครับ
ถ้าไม่เชื่อดูในคอกันแล้วกัน
ครับผมนี่การันตีด้วยตรงนั้น
ใช่
ครับ
อันนี้แค่เดินมานิวเคซีไลท์นะ
โอ้โหครับ
แล้วถ้าอยู่กับนิวเคซีไลท์ล่ะไปอีก 3 เดือนอ่ะเส้นจะขยายขนาดไหน
โอ้โห ทะลุแน่ ครับผม <laughs> แล้วประสบการณ์ในเรื่องของเครือข่ายนี่ทางด้าน
ใช่
คุณเต็มศิริก็มีในเรื่องของประสบการณ์เครือข่ายเรียกว่าประสบความสำเร็จมาแล้วแค่นี้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ครับเรียกว่ารูปแบบง่ายมากนะครับสำหรับการทำธุรกิจกับ
คือมัน
New KC Life ครับ
ใช่ ครับ แนวทางช่องทางเนี่ยเขาวางให้เราเนี่ยสวยหรูมากนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ยากแล้วก็ง่าย
อืม
แค่คนยังไม่เคยทำแค่มาฟังนโยบายมาฟังระเบียบแบบแผนเนี่ยนะ
ครับผม
มองทะลุออกเป็นช่องเลย นะฮะ
มองเห็นแบบว่าเราจะเดินไปทิศทางไหนจะ
มองเห็น ครับ
เข้าไปสู่ระบบในเรื่องของการประสบความสำเร็จได้ยังไงเลย
ใช่การทำงานนะครับคือท่านต้องมองให้ออกก่อน
ครับผม
ท่านอย่าถ้ายังมองไม่ออกเนี่ยถ้ายังคิดไปข้างหน้าไม่ได้ไปเป้าหมายไปยังไม่ถึงเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไงเนี่ย
ครับผม
รับรองไม่มีวันสำเร็จเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาฟังก่อนโทรมาสมัครเป็นสมาชิกก่อนแล้วก็
อืม อืม อืม
มาฟังระเบียบแบบแผนของนโยบายของบริษัทว่าเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงรายได้จะเป็นยังไงมากน้อยขนาดไหน
ครับ ครับผม อืม อืม แค่นี้เข้ามาศึกษาแค่นี้ก็สำเร็จได้ใช่ไหมครับครับคราวนี้มาดูมุมมองในเรื่องของนิวเคซีไลท์วางว่าคุณน่ะคือหุ้นส่วนถาวรกับบริษัทเลยคือแบบว่ามัดมือเลยให้เป็นหุ้นส่วนแบบถาวรตรงนี้เรามองยังไงครับคุณเต็มสิริก่อนครับมีบริษัทไหนที่ให้คุณขนาดนี้บ้างหรือเปล่า
ถึงจะสำเร็จ ใช่ ใช่ครับ อ่า อ่า
ไม่มีค่ะ
ครับผม
ไม่มีค่ะถ้าเท่าที่พี่ผ่านมานะคะก็หลายบริษัทค่ะ
ครับผม อืม
ก็ยังไม่ประทับใจกับนี้
ไม่มีใครบอกว่าเป็นหุ้นส่วนเลย
ไม่มีใครบอกว่าเป็นหุ้นส่วนเลยค่ะมีบริษัทนี้แหละค่ะ
ครับผม ครับให้เราเป็นหุ้นส่วนเลย
ไม่ให้เราเป็นหุ้นส่วนค่ะถาวรด้วย
ถาวรด้วย ครับผม
ขอให้ท่านเข้ามาเถอะค่ะอบอุ่นแน่นอนเลยค่ะ
อืมครับ
อยู่กันไปเถอะนะบ้านหลังเนี้ยอยู่กันไปเถอะ
เหมือน
ครับ
เหมือนพี่เหมือนน้องเลยค่ะ
อยู่กันไป
ครับ ครับทางด้านอาจารย์เข็มทองว่าครับเรื่องหุ้นส่วนถาวรกับ
ครับ
New KC Life มองว่าไงครับ
ตรงเนี้ยผมมั่นใจเลยนะเพราะว่าเราจะอยู่กันไปอีกยืดยาว
อืมครับ
ยาวมาก
ครับ
นะฮะ จนกว่าลมหายตายจากกันไปข้างนึงนั่นแหละ
ครับผม
ใช่ไหมคือเราก็จะมีหุ้นส่วนมีรายได้กับบริษัทของเราไปเนี่ย
อืม อืม
นะฮะนิวเคซีไลท์เนี่ยไม่ทิ้งเราแน่นอนเพราะว่าความมั่นคงเนี่ยในการจับมือกันของสหพันธ์
อืมครับผม ครับสหพันธ์เครือข่ายทีวีดาวเทียมอย่างนี้ครับ
ใช่ไหมฮะ ใช่ แล้วก็ร่วมมือกับ MO
เอ็มมอ
MO ครับ
ครับเอ็มมอแล้วก็ร่วมมือกับ INTV
ใช่
สื่อต่างๆที่จะเข้ามาร่วมมืออีกมากมาย
คือพูดง่ายๆว่าเอาอาวุธเนี่ยครบถ้วนหมดอ่ะ
ไอ้ ครับผม
ไม่รู้จะหนีไปไหนแล้ว
ไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วมาที่นี่เถอะมาที่นี่เถอะตามเบอร์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับผม <laughs> ครับ เรียกว่าครบเครื่องอะไรทุกอย่างแล้วขอแค่เข้ามาเอาตัวหัวใจเข้ามาแค่นี้
ใช่ครับ
ก็สามารถพบถึงความสำเร็จได้เลยครับตรงนี้
ครับไม่ต้องคิดลังเลครับแค่เปลี่ยนชีวิตแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนไปแน่มาร่วม
อืม
หุ้นมาร่วม
อืม
อยู่กับ นิว เคซีไลฟ์
เข้ามาเป็นหุ้นส่วนถาวร
เป็นหุ้นส่วนครับ
กับ New KC Life ตรงนี้
ครับ
อืมครับแล้วคราวนี้มาดูระบบในเรื่องของการ แผนการตลาดอะไรต่างๆเนี่ยมองว่า New KC Life เป็นไงบ้างครับ
ที่เท่ากับเปรียบเทียบที่เคยผ่านมา
ครับผม
นิวเคซีไลฟ์เนี่ยนะแปลก
ครับผม อืมครับ
คือเขาผมมองดูแล้วว่าบริษัทจะไม่ต้องการตังค์อ่ะ
ครับผม
ต้องการให้รากหญ้าจริงๆอ่ะ
อืมครับ
คือจัดให้จัดให้จัดให้
อืมครับเรียกว่าให้ถึงรากหญ้าจริงๆ
มันก็ดูแปลกนะ ครับ
อืมครับ
ให้ถึงจริงๆก็คือ มองถ้ามองแบบหยาบๆอะนะ
ครับผม
บริษัทไม่ต้องการตังค์หรอกบริษัทเขารวยแล้ว
ครับผมอย่างนั้นเลยให้สมาชิกไปเลยว่างั้นนะครับ
เขารวยแล้ว ใช่ยกให้รากหญ้าไปเถอะ
ครับ
เขาจะได้ลืมหูลืมตาอ้าปากได้จะได้มีงานทำ
ให้ ให้รากหญ้ามี รายได้บ้างยิ่งช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับครับทางด้านคุณเต็มสิริบ้างนะครับ
ครับมีรายได้ ครับใช่
ค่ะพี่ว่าเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยมันจะเป็นอนาคตให้ลูกหลานเราด้วยค่ะ
มองยังไงครับ อืมครับผม
ค่ะสืบเนื่องต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
สินค้าดีบริษัทมั่นคงค่ะพี่มั่นใจ
อืม อืมอืม
ครับ
ค่ะขอให้เข้ามาเถอะค่ะ
มั่นใจแบบว่า ครับว่าจะสามารถเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่มั่นใจ
อืมครับ อืม
ฐานะที่พี่ผ่านมาหลายๆบริษัท
ครับ
พี่ไม่เคยมั่นใจขนาดนี้นะคะ
โอ้โห
อ่า
<laughs> พี่ไม่เคยมั่นใจขนาดเต็มร้อยเลยค่ะ
นี่คือเต็มร้อยเลยว่ากันนะครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่งมาเองนะครับเนี่ย
ก่อนที่พี่จะเข้ามาเนี่ยพี่คิดแล้วคิดอีก
ครับ อืม
ฟังแล้วฟังอีกดูแล้วดูอีกค่ะทีวีนะคะ
เอ้ยมาดีหรือเปล่าจะหลอกหรือเปล่าอะไรใช่ไหม
<laughs> มาดีหรือเปล่าจะหลอกหรือเปล่า
ครับผม
แต่พี่เข้ามาพี่มาเจอ คนในครอบครัวเนาะเหมือนคนในครอบครัว
โดนของหรือเปล่านิวเคซีอะไรเล่นของใส่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ละ <laughs> เล่นของหรือเปล่า
อย่างน้อยก็เราก็มีแม่ทีมการันตีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผม
ครูน้อยใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
เรามีผมอยู่
อ่า
ค่ะ
ด้วยอีกคนนึงเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อบอุ่นมากค่ะอบอุ่นมาก
การวิตกกังวลเนี่ยไม่ต้อง
อ๋อ
เลยค่ะ
คิดถึงละ
ครับผมสุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการเราอยู่นะครับว่าการเข้ามาร่วมกับ New KC Life นี่เราต้องมีความพร้อมอะไรบ้างถึงจะ มั่นใจในเรื่องของการประสบความสำเร็จครับทางด้านคุณเต็มสิริก่อนครับ
ค่ะมาเถอะค่ะไม่ต้องมีอะไรมามากเลยค่ะมาแต่ตัวและหัวใจให้เข้ามาที่นิวเค
New KC Life ตรงนี้
นิวเคซีไลท์
นิวเคซีไลท์ค่ะ
ครับผม
เข้ามาตัวและหัวใจพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกท่านเลยค่ะ
ครับ
และหลายๆจังหวัดนะคะ <laughs> เพชรบูรณ์
เอาแค่เพชรบูรณ์นะครับ โอ้มักน้อยมากนะครับเนี่ยเอาแค่เพชรบูรณ์
ทุกท่านเลยค่ะเพชรบูรณ์ค่ะหลายๆจังหวัดนะคะท่านได้ดูนะคะเข้ามาเลยค่ะมั่นใจมากเลยค่ะสำหรับพี่นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะที่บริษัทค่ะ
ครับ ครับครับทางด้านอาจารย์เข็มทองบ้างครับ
ครับในช่วงปัจจุบันนี้นะไม่ว่ารายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันลดน้อยถอยลงมากนะครับทางด้านเศรษฐกิจก็ราคาพืชผลก็ตกลงมาก
ครับ
นะครับไม่ว่าอะไร
ครับ
แล้วก็ บางคนคิด รายจ่ายสูง
ครับผม
รายได้ต่ำ
อืม
จะไปไหนดี
อืม
ผมขอเชิญชวนครับมาที่เนี่ยท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม
แค่ท่านพร้อม
อืม
นะครับใจพร้อม ตังค์ไม่ได้เสียสมัครค่าสมัครไม่ได้เสีย
ครับ
ท่านโทรหาเรา
ครับผม
นะครับแล้วท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน
อ่า ครับ
ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ครับครับครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือแนวคิดและก็แนวทางของสมาชิกและผู้นำทั้งสองท่านนะครับที่จะก้าวเข้ามาคว้าความสำเร็จกับบริษัท New KC Life ในปีพศ 2558 นี้นะครับครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ ครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ